ขอบคุณค่ะคุณพานุพงษ์และคุณยุวธิดาค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวงค่ะซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาบ้างแต่ประชาชนส่วนใหญ่ต่างก็ตั้งใจที่จะเดินทางเข้ามาเพื่อถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งยอดรวมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มีจำนวนประชาชนเข้ามาถวายสักการะกว่า 25,000 คนแล้วค่ะเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานกว่า 2,600 คน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและภาพการประดิษฐานพระบรมศพบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทแก่ประชาชนที่เดินทางมาลงนามถวายความอาลัยที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปเพื่อให้ประชาชนได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกแห่งความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ กรุงเทพมหานครได้เพิ่มจุดบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพียงพอต่อจำนวนประชาชนที่เดินทางเข้ามาถวายสักการะโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดที่ผ่านมามีการจัดเต็นท์พักคอยที่เพิ่มขึ้นและขยายพื้นที่สำหรับจุดให้บริการน้ำดื่มพร้อมกับเตรียมรถวีลแชร์กว่า 73 คันและรถกอล์ฟไฟฟ้ารับส่งผู้สูงอายุซึ่งวันนี้มีผู้ใช้บริการแล้วกว่า 300 คนซึ่งถึงแม้ว่าจะมีการจัดเจ้าหน้าที่ล่ามอาสาให้ข้อมูลแก่ชาวต่างชาติก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะด้านสำนักสิ่งแวดล้อมรายงานว่ามีการเก็บขยะมูลฝอยในพื้นที่กว่า 1,200 กิโลกรัมเพิ่มขึ้นจากวันก่อนเล็กน้อยขณะที่จุดบริการทางการแพทย์ทั้ง 12 จุดมีผู้เข้ารับบริการแล้วกว่า 950 คนส่วนใหญ่เป็นอาการอ่อนเพลียจากอากาศร้อนโดยไม่มีผู้ป่วยอาการรุนแรงในส่วนของการรักษาความปลอดภัยตำรวจได้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งในและนอกเครื่องแบบเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยรอบบริเวณท้องสนามหลวงพร้อมกับตั้งจุดรับแจ้งเหตุและประชาสัมพันธ์ให้คำแนะนำแก่ประชาชนตลอดเวลา ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือประชาชนระมัดระวังดูแลทรัพย์สินของท่านเพื่อป้องกันมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาในพื้นที่และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เพื่อให้บรรยากาศการถวายสักการะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ และทางสำนักพระราชวังขอความร่วมมือเรื่องการแต่งกายสำหรับประชาชนที่จะเดินทางเข้ามาอย่างพระบรมมหาราชวังขอให้แต่งกายด้วยชุดสุภาพโทนสีดำงดเสื้อยืดกางเกงยีนกางเกงขาสั้นและรองเท้าแตะขอความร่วมมือเป็นรองเท้าหุ้มส้นสีสุภาพทั้งชายและหญิงสำหรับผู้หญิงขอความร่วมมือสวมใส่กระโปรงความยาวคลุมเข่างดใส่กางเกงนะคะสำหรับผู้ที่ไม่สามารถเข้าไปยังพระบรมมหาราชวังได้ด้วยความไม่พร้อมของเครื่องแต่งกายทางกรุงเทพมหานครมีจุดให้บริการยืมชุดเครื่องแต่งกายโดยสิ่งสำคัญที่ใช้ในการยืมเครื่องแต่งกายก็คือบัตรประชาชนและพาสปอร์ตโดยจุดยืมชุดก็จะอยู่ที่บริเวณอุโมงค์หน้าพระลานและจุดคืนชุดอยู่ที่บริเวณทางออกประตูวิมานเทเวศนะคะ และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศและมาตรการการรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่ค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่จะเดินทางเข้ามายังพระบรมมหาราชวัง และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศทั้งหมดจากท้องสนามหลวงช่วงนี้กลับไปทางสถานีพบกับคุณพานุพงษ์และคุณยุวธิดาค่ะ
ขอบคุณมากครับ